สูงเอาไว้เข้าสวนครับพี่น้องนะมีคือกันบ่ได้ขายแต่รถซิ่งครับเมื่อนี้นำเสนอรีโวสองพันยี่สิบสองโฉมใหม่รถหลักเดือนกับค่างวดนะเริ่มต้นเดือนละ เจ็ดพัน นะรถคันนี้จัดได้ล้นจัดได้เหลือจัดได้ตีลังกามากก็จัดได้ <laughs> แท็กซิ่งครั้งที่หนึ่งแท็กซิ่งครั้งที่สองแท็กซิ่งครั้งที่สามไม่รับจัด <laughs> เอาแค่สองครั้งพอนะคันนี้จัดได้ล้นจัดได้เหลือจัดเงินเหลือเป็นแสนก็ยังทำได้
อืม
นะสำหรับรีโวนาสองพันยี่สิบสอง ทีเรนเนอร์ตัวสูงครับนะรถแค่หลักเดือนครับ
ครับ
นะมาเบิ่งกันว่าไม่ขนาดไหนนะจัดเงินเหลือหนึ่งแสนทำได้คันนี้มา
ทำได้เลย
กุญแจสองดอกเลขไม่สองหมื่นโลโอ้โหรถโคตรใหม่ครับพี่น้อง
อืม
เอาไว้เขาให้เขาหน้าเขาสวนครับพี่น้องคันนี้ออกรถศูนย์บาทงวดเริ่มต้นเจ็ดพันปีแรกเท่านั้น
รถที่เหมาะกับพ่อเฒ่า
<laughs> แม่นวะ
แม่น ๆ
เออแม่นอาก็จะขับตัวนี้แหละ
ครับ
เออเป็นยังหู้ปะ
แม่นหยังครับ
วิสัยทัศน์ก้าวไกล
ครับ
นะ
เหนือกว่าใครในปฐพี
เหนือกว่าใครในปัตตภี ผ่านหลังคาบถอดมาแกะครับโคตรไม้เลยพวงมาได้ multifunction นะเกียร์หก speed เอาง่ายๆรีโวตัวใหม่อ่ะอ่ารีโวตัวใหม่ล่าสุดเลยครับพี่น้อง
อืม
รถหลักเดือนนะโคตรไม้เลยดำดุโอ้โหโคตรสวยเลยสีที่ไม่มีริ้วมีรอย
ครับ
รถเจ้าของป้ายแดงมือเดียวสีไม่เคยเคลียร์หัวน็อตไม่ขยับไอเสียมรับประกันให้นะโคตรไหมอ่ะนะเอาดิยังไม่ได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะลูกค้าที่ว่าอ่าไปจัดป้ายแดงมาบัวพาน
อืม
มาหาไอ้เดี๋ยวไอ้จัดให้เพราะว่ารถคันนี้จัดได้เหลือเหลือเงินหนึ่งแสนกลับบ้านได้นะปรับดาวมาสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาเถอะจบไปที่ไหนมาไม่จบมาหาไอ้เดี๋ยวรู้
อืม
รู้อย่างไหนค่ายโอ้ว่าจบพูดกัน <laughs> หยอกมันต้องจบสิ
เออ
เออ
มันต้องเป็นนี่
ลูกค้าไม่จบไอ้เสมจะจบเอง
เออ
โอเคไหมนะมาเมืองนี้ได้เป็นหนี้แน่นอน
อืม
นะบ่มีผิดหวังโคตรสวยไปดิสภาพอย่างรถใหม่ป้ายแดงครับพี่น้อง <laughs> บ่ต้องสาธยายสรรพคุณเรื่องรถครับมันใหม่อยู่แล้วคันนี้นะรับเงินสดลูกจ้างผู้ใดที่รับเงินสดบ่มีประกันสังคมบ่ได้เดือน
อืม
statement อาชีพรับจ้างทั่วไปนะอาชีพขึ้นมะพร้าวอาชีพค้าขายอาชีพรถเล่หาบเล่แผงลอยนะมูมูนี่อ่าเวลาออกรถบริมิสลิปเงินเดือนให้เขาค่อนข้างที่จะอ่าค่อนข้างที่จะออกยาก
อืม ครับ ออกยาก
แต่ว่ามาหาไอ้เสมสำหรับรถคันนี้ไอ้ทำดาวให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ทำดาวให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดได้ล้นจัดได้เหลือตีลังกามาก็ยังจัดได้
อืม
ไม่ผ่านให้มันรู้ไปเออมาออกรถศูนย์บาทครับปีแรกผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ปีสองพันหมื่นหน่อยๆวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ายครับ เดี๋ยวไอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง อ้าวพิมพ์คำว่า
สุดครับพี่เสม
พิมพ์คำว่า
เจ๋วครับพี่เส
อ้าวพิมพ์คำว่า
ม จวดอีกแล้วพี่เส
อ้าวพิมพ์คำว่า
ม ไอเสมจัดให้
อ้าวพิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้ครับพี่เสม
จัดให้ครับ แชร์ไปวัยรุ่น แก้ว